เพิ่มเติมได้นะคะท่านใดอยากจะสนับสนุนนะคะผลไม้ออนไลน์ให้น้องนะ
อันตกตกไม่กินแล้วหมด
ค่ะสวัสดีค่ะ
คะเรียนเชิญนะคะ
วันนี้ก็
ผลไม้นะคะสามตะกร้าหนึ่งร้อยนะคะท่านใดเข้ามาแล้วนะคะ
พบกับช่องตอกแตกนะคะวันนี้คุณครูโซ่มา ป้อนให้กับคุณลูกนะโหโหย
อ่าเรียนเชิญได้นะคะหนึ่งตะกร้าสองตะกร้าก็ได้ค่ะ
มีอันนี้อีกนะ
หนึ่งตะกร้าสองตะกร้าก็ได้
โอ้
สงสัยบอกว่า
นะคะหรือว่าจะเป็นหวีนะคะเป็นกล้วยเป็นหวี
ไม่เห็นมีเนื้อเลย
เอาแต่เอาแต่เปลือกไปให้
ก็ได้นะคะ
ก็เลยโยนโยนเปลือก
ไม่กินอ่ะ
เพียงเปลือกมาทางฝั่งตอกแตกเลยนะคะ
ไปอันนี้ได้ไหม
ไหน หน้าตานะคะคนนี้อ้วนมากเลยนะคะ
แปลงหาไอ้ปัด
ไหนอีกอันนึง
เรียนเชิญนะคะท่านใดอยากจะเพิ่มเติมนะคะหรือจะอุดหนุนเรียนเชิญนะคะ
นี่นี่ไงครูอยู่ใน
หนึ่งตะกร้าสองตะกร้าก็ได้นะคะแม่แม่ค่ะตอกแต๊กก็ยังรอแม่แม่อยู่
นี่ อันนี้ อ่ะ ป้อนอีก
ต๊อกแต๊กคนสวยสวัสดีค่ะ
อ่ะ ครูป้อนหน่อย
เอ๋อวิธิดา
อันนี้เขาซื้อยัง
ซื้อแล้วค่ะ ซื้อแล้ว ทีก็จะเอาไว้ให้กินตอนกลางคืน เขาลองแต่เวลาหิวแหละ
แป๊กลูก ไปมานี่นี่
แตกมากินกล้วยกับครูแล้วลูก
ไปครับ
เลยนะคะ
แม็ก
<laughs> อิ่มละบอ
ออเดอร์ต่อไปนะคะเราจะป้อนด้วยแล้วก็เก็บไว้ให้น้องทาน
ตักแตก
มาหนึ่งต้องใช้ที่รอคิวอยู่นะคะ ยังร้องกินนมแม่กินนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะท่านใดอยากจะ
อืมพี่วันดี
อันดีโกรธ
วันที่โกรธได้กินแต่เปลือกนะคะ ครูให้กินเปลือกเลยเฟี้ยงเปลือกกลับคืนเลยเมื่อกี้ <laughs>
ใจเย็นลูก
วันดาวอังคารนะคะ เชิญนะคะหนึ่งตะกร้าสองตะกร้าก็ได้นะคะตะกร้าละสามสิบห้านะคะสามตะกร้าหนึ่งร้อยหรือว่าจะเป็นกล้วยกล้วยหวีละห้า
แน่
ทำไมกินกล้วยหอมไม่ดีหรอ
กล้วยหอม
ไม่กินอะไรกล้วยหอมมันท้องเสียเร็ว
เหมือนกับหมอเขาว่ากล้วยหอมไม่
ไม่แต่ได้แบบสืบทราบไว้ไง
ค่ะ
ถ้ากล้วยน้ำว้าให้กินเลย
กล้วยน้ำว้าไม่เป็นไร
มีคนมาเยี่ยมเหรอคะแฟนอ๋อคุณครู
โอ้ทางโน้นก็ ได้กินลูกหนึ่ง <laughs> ขอบคุณค่าหน่อยแล้ว ขอบคุณค่าคุณครูหน่อยแล้วลูก นี่ โยกอย่างเดียว
ว่า
โยกอย่างเดียวนะคะครู
สวัสดีค่ะ
เวลาอยากกินไอ้โหร้องสนั่นหวั่นไหว
อย่านะอย่านะ
แต่กินแล้วก็คือหยุดเลย
อร่อยอร่อยนะคะ
ยังไม่เลิกโยกอีก
ร้อยใช่ไหมคะ ท่านละหนึ่ง
อย่าเตะแม่นะลูก
ก็ได้จ้า
นอนลง คุณพ่อสั่งนอนได้ยัง นอนลงนอนลง ปอนมาทำปอนมาชนปอนไหม
ทองทองเพชรเป็นยังไงมั่ง
นะ
ชนปอนไหม
ไม่ชนค่ะ
ไม่ชน
ไม่ชนเหรอ
ก็
นอนลง
ธรรมดาอย่างนี้แหละ
นอนลง
นอนลง อ่า
นอนลงนอนลง
นอนลงเร็ว
นอนลงนอนลง
นอนลงเร็วลูก
นอนลง นอนลงไป นอนลง นอน
ปอนเขาก็มาเล่นทั้งวันเมื่อคืนโอ้เมื่อวาน
นอน นอนลงลูก นอนลง ตึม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 
ร้อง
นอนลงนอนลง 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 นอนลงชี้
<laughs> นอนอ่ะลูก
นอน
นอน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 เออ
นอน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 
สั่งได้อ่ะสั่งได้อ่ะสั่งได้
นอนนอนนอนโอเค
เยี่ยม
นอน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 ลง
เติมเลยเติมเติม
เต็ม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 
เติมเติมเติม
เต็มลงทางนี้ทางนี้ทางนี้เต็มลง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  นอนลง
นอนลงนอนลงเร็ว
นอนลง ไม่นอน
อืมอุ้ยเสียงอะไร <laughs> เสียงดังมาก
ว้าย
เอ๊ะ
แบบไม่อายกล้องเลย โอ๊ยตกใจข้างล่าง
ไม่อายกล้องเลยนะคะ ตอกแตกไม่อายกล้องเลย ออกลมใส่ครูเลย ออกลมใส่คุณแม่เลยนะคะ
แกะขี้หูมึงหน่อยดิ
ตอกแตกนี่
ขี้หูมึง ไหนมันตึงไหมขี้หูน่ะตึงไหม
<laughs>
หืม
อ่ะเติมลงเติมลง
เติมลงแล้ว
ตรงนี้มีอึหรือเปล่าไม่มีอะไร แตกลูก
โอ้ย
แตกลูกนะ
ต้องขอบคุณครูคุณครูโซ่มากนะคะ ที่มาเยี่ยมตอกแตกวันนี้นะคะ คุณแม่มาเยี่ยมคุณลูกนะคะ วันนี้
เดี๋ยวดูนะแตก
ตอกแตกเอ้ย จะให้หวยบ่
ฮะวันนี้วันที่เท่าไหร่
วันนี้ที่สามสิบ
อ่ะตึมลง ตึมลง ตึมลง ตึมลงลง
ทำไมมันกินเก่งแต่ครู แต่ก่อนนะกินไม่เก่งเท่านี้นะ
กินอะไรคะกล้วยเหรอ
กล้วยกล้วย กล้วยเป็นตะกร้าเลยนะ
หิวนม หิวนม
หิวนม
อ่ะนอนลงนอนลง อ่ะนอนลง นอนลง นอนลง
กล้วยสองหวี
นอนลงค่ะ นอนลงเออตรงนี้แหละนอนลงนอนลง
นอนลงเลย
นอนลง
เออตึม
นอนลง อ่ะเติมเติมอ่ะเติมเติม
อาเติม อาเติมเติมเติมอาคุณแม่สั่งแล้วนะคะ ต้องนอนนะคะ คุณลูก
เติมเติมเติมจะกินมือด้วยเติมเติมเติม
เออ เติมเติมเติม
กินมือด้วยกินมือไม่ได้ อ่ะเติมลงเติมลง
เติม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 
อ่ะเติมลงเติมลง
<laughs> เมื่อวานนะหลับทั้งวัน ลูกก็เพลียมาจากไหน
ทองเพชรเอา
ต้องเป็น
เอา
เติมลงเติมลง
เอาไปได้หมด
ให้เลยให้เลย
ให้เลย
โอ้
ไปไป
ให้วันดีหวีหนึ่ง ดูตอกแตกกินกล้วยกันนะคะขอบคุณ
ต้องดีนะ
เอาให้วันดีเลยคุณครู
เพราะว่า
พี่วันดี
ได้เป็นพันธมิตรไว้จำจำจำ
นี
เขาให้ตั้งหวี
่
ไม่มีใหญ่แทน
หนึ่งเลย
โอ้
<laughs> เอาเปรียบน้องได้เนี่ย ให้หวีใหญ่เลยวันดี อ่า วันดีวันดีกินอร่อยเลยนะคะ อิ่มแล้วบอตอกแตกเหมือนกับ
เริ่มอิ่มแล้วเริ่มหลายหวีแล้วมันก็เริ่มอิ่ม
หลายวีแล้วก็
ไหมอ่ะ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณครูมากๆนะคะมาเยี่ยมน้องตอกแตกนะคะ
เตะไหมเนาะ
ก็หยอกหยอกนะคะ หยอกหยอกหยอกมารู้หยอกอย่าหยอกแรงเด้อคุณลูก ค่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่ง subscribe ให้กับช่องน้องตอกแตกด้วยนะคะสวัสดีค่ะ